สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออแนวคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือ The Cold Start Problem ของ Andrew Chen นะคะ แล้วก็มีบทความอื่นด้วย
ครับผม สวัสดีครับ
หัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ Network Effects ค่ะ คือไอ้ปรากฏการณ์ที่ว่าเอ่อผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ย มันจะมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ถ้ามีคนใช้เยอะขึ้น
ครับ ชัดๆ ก็เช่น พวกแอปเรียกรถ หรือว่าโซเชียลมีเดียเนาะยิ่งคนเยอะยิ่งดี
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าความท้าทายมาก ๆ เลยคือ เราจะเริ่มยังไงดีล่ะ ในเมื่อตอนแรกมันยังไม่มีใครใช้เลย ว่างเปล่าเลย
อือหือ
นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า cold start problem หรือปัญหาจุดเริ่มต้น คือแบบสตาร์ทไม่ติดสักที วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะหนังสือเล่มนี้ หรือว่าบทความต่างๆ เนี่ยเขามีแนวทางให้เรายังไงบ้างคะ
ครับผม จริงๆ ปรากฏการณ์นี้มันเป็นเอ่อแกนหลักของการสร้างธุรกิจเทคโนโลยีหลายๆ ตัวเลยนะครับในปัจจุบัน แล้วการทำความเข้าใจวิธีแก้ปัญหาจุดเริ่มต้นให้ได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ เลยในการสร้างเครือข่ายที่มันยั่งยืน
อือหือ
มันไม่ใช่แค่ว่าหาผู้ใช้เยอะๆนะครับ แต่ต้องหาคนที่ใช่ แล้วก็ในเวลาที่ถูกด้วย
อ่าโอเค งั้นเรามาลงตรงจุดที่ยากสุดๆ เลย คือไอตอนเริ่มต้นเนี่ย บางทีมันอาจจะเจอสิ่งที่เรียกว่า anti network effects ด้วยซ้ำ คือแทนที่คนเยอะจะดี กลายเป็นว่าเอ่อคนมันน้อยเกินไปจนไม่มีใครอยากใช้เลย
ครับผม
คนใหม่เข้ามา เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นประโยชน์ก็ไปดีกว่า มันเป็นภาวะที่แบบติดติดขัดขัดๆจริง ๆ ค่ะ
เป็นปัญหาคลาสสิกเลยครับ เหมือนไก่กับไข่เลย อย่างแอปเรียกรถเนี่ย ถ้าไม่มีคนขับ ผู้โดยสารก็ไม่อยากรอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รอนาน
พอไม่มีผู้โดยสาร เออ คนขับก็ไม่อยากเข้ามาวิ่งเหมือนกัน มันต้องหาจุดสมดุลแรกให้ได้ ที่มันเล็กที่สุด แต่ว่า เออ สามารถขับเคลื่อนตัวเองได้
ซึ่งในหนังสือเขาเรียกว่า Atomic Network ใช่ไหมคะ คือเป็นเครือข่ายที่เล็กที่สุด แต่ว่ามันแข็งแรงพอเสถียรพอที่จะยืนได้ด้วยตัวเอง
ครับผม
นึกภาพเหมือน Facebook ตอนแรก ๆ ที่เริ่มเฉพาะใน Harvard หรือว่าอย่าง Slack ที่เริ่มใช้ทีละทีมเล็ก ๆ ในองค์กรก่อน มันคือการสร้างแรงกระเพื่อมแรกให้ได้ก่อน
ใช่ครับ แล้วหัวใจสำคัญของการสร้าง A Atomic Network ที่ว่าเนี่ย คือต้องระบุให้ได้ว่า ใครคือ hard side ของเครือข่าย
Hard Side ค่ะ
ครับ หรือก็คือกลุ่มผู้ใช้ที่ดึงดูดยากกว่า แต่กลุ่มนี้แหละที่เป็นคนสร้างคุณค่าหลักให้กับเครือข่ายอย่างเช่นเอ่อคนขับสำหรับ Uber หรือคนสร้างคอนเทนต์สำหรับ YouTube อะไรแบบนี้
อ๋อ
การไปแก้ปัญหาแล้วก็ให้ประโยชน์กับคนกลุ่มนี้ก่อน มักจะเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะจุดประกายให้เครือข่ายมันเกิดได้
การที่เราไปโฟกัสฝั่งที่หายากกว่าก่อนนี้เอง ฟังดูเหมือนมันจะขัดขัดกับความรู้สึกนิดนึงนะคะ ที่แบบเราก็อยากได้คนใช้เยอะๆเร็วๆสิ
ครับผม
แล้วอย่างในทางปฏิบัติล่ะคะ อย่างสตาร์ทอัพบ้านเรา เช่น Grab เนี่ยเขาทำยังไงกับฝั่งคนขับในช่วงแรกๆคะ
Grab นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ของการเข้าใจบริบทท้องถิ่นมาก ๆ คือทีมงานเขาใช้วิธีเข้าหาคนขับแท็กซี่โดยตรงเลยนะ
อ๋อ ลงพื้นที่เลย
ใช่ครับ ตามจุดที่เขารวมตัวกันเยอะๆ เช่น พวกอู่ซ่อมรถ ปั๊มแก๊ส แล้วก็ค่อยๆ ชวนมาใช้แอป คือสร้างความไว้วางใจ ความคุ้นเคยกันไปทีละน้อยๆ ไม่ได้เริ่มจากการแบบโอ้โหทำการตลาดใหญ่โตเลย
ค่อยๆ บิว
ครับ หรืออย่าง Gojek ในอินโด นี่ก็เริ่มจากบริการ call center ก่อนนะ รับส่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อ๋อ ยังไม่เป็นแอป
ยังครับ พอมีฐานข้อมูลคนขับ มีลูกค้าประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย ถึงค่อยพัฒนามาเป็นแอปพลิเคชันทีหลัง
โห เป็นการสร้างฐานจากพฤติกรรมเดิมๆก่อน แล้วค่อยๆ พาเข้าสู่ระบบใหม่ น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเป็นตลาดอื่นล่ะคะ อย่างตลาดอสังหาริมทรัพย์ออนไลน์ Property Guru อย่างนี้ ที่แบบผู้ซื้อกับผู้ขายอาจจะสำคัญพอๆกันเลย เขาแก้ปัญหายังไงคะ
Property Guru เนี่ยใช้วิธีสร้างคุณค่าเริ่มต้นด้วยตัวเองก่อนเลยครับ คือในยุคที่ตลาดยังใหม่มากๆเนี่ยเขาใช้วิธีเอ่อรวบรวมข้อมูลประกาศจากแหล่งอื่นๆก่อนเลย เช่น หนังสือพิมพ์ เอามาใส่ไว้ในเว็บ
อ๋อ คือสร้างคอนเทนต์เองก่อน
ใช่ครับ เพื่อให้มันมีเนื้อหาพอที่จะดึงดูดผู้เข้าชมได้ จากนั้นก็ใช้พวก เอส อี โอ ดึงคนเข้ามา พอเริ่มมีtraffic เยอะพอสมควรแล้ว ค่อยหันไปดึงดูด agent ตัวจริง ให้มาลงประกาศโดยตรงกับเขา
อ๋อ แบบนี้ก็เข้าข่ายกลยุทธ์ที่เรียกว่า come for the tool stay for the network หรือเปล่าคะ ที่แบบ Instagram ใช้กับฟิลเตอร์แต่งรูปอะค่ะ
ใช่เลยครับ
คือดึงคนมาด้วยประโยชน์อะไรสักอย่างก่อน พอคนเริ่มมารวมรวมกันเยอะๆ เครือข่ายมันก็ค่อยๆ เกิดขึ้นมาเอง
ถูกต้องครับ หรืออีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือ invite only ที่จำกัดการเข้าถึงในช่วงแรก ๆ อันนี้ก็จะช่วยสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ แล้วก็หนาแน่นมาก ๆ ในกลุ่มเป้าหมายเฉพาะก่อนได้
อือหือ
แม้จะดูเหมือนว่ามันโตช้า แต่ว่ามันสร้างฐานที่แข็งแรงได้ พอเครือข่ายมันเริ่มติดลมบนแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า tipping point
จุดเปลี่ยน
ครับ ที่มันจะเติบโตเร็วขึ้น แล้วก็จะไปถึงช่วง escape velocity ที่แบบขยายตัวอย่างก้าวกระโดดเลย
ซึ่งไอแรงขับเคลื่อนในช่วง escape velocity เนี่ย มาจาก สาม ส่วนหลักๆ ใช่ไหมคะ คือ acquisition effect คนเก่าชวนคนใหม่ engagement effect คนมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น แล้วก็ economic effect เครือข่ายสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้ดีขึ้น
ตรงนี้ขยายความนิดนึงนะครับ acquisition ก็คือการบอกต่อแบบปากต่อปาก หรือที่เรียกว่า viral loops ที่ผู้ใช้ดึงดูดผู้ใช้ใหม่เข้ามาเอง
ค่ะ
ส่วน engagement ก็คือยิ่งมีคนเยอะ ยิ่งมีอะไรให้ทำให้ดู ให้โต้ตอบมากขึ้นในแพลตฟอร์มนั้นๆ แล้วก็ economic คือการที่เครือข่ายมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่น ตลาดซื้อขายที่มีผู้ซื้อผู้ขายเยอะขึ้น ก็ทำให้หาสินค้าหาง่ายขึ้น บริการเจอง่ายขึ้น
อืม
ทั้ง สาม ส่วนนี้มันจะเสริมกันทำให้เครือข่ายแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็อาจจะไปเจอจุดที่เรียกว่า hitting the ceiling ได้เหมือนกัน คือการเติบโตมันไปชนเพดาน
อ๋อ ก็ต้องหาทางทะลุเพดานนั้นไปอีก
ใช่ครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยพวกนวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วยผลักดันต่อ
แล้วสุดท้ายพอโตมากๆแล้ว ก็ต้องสร้าง The Moat หรือคูเมืองป้องกันคู่แข่ง
ใช่เลยครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดของเครือข่ายอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือความสามารถในการใช้ประโยชน์จาก Network Effects ทั้ง สาม ด้านที่เราคุยกันไปตะกี้เนี่ย Acquisition Engagement Economics ได้เหนือกว่าคู่แข่ง
ค่ะ
การรักษาผู้ใช้ฝั่งที่เป็น hard side ให้อยู่กับเราให้ได้นานๆ แล้วก็การสร้างคุณค่าที่มันลอกเลียนแบบได้ยาก อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ ของการป้องกันในระยะยาว
พอไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ว่าการเอาชนะไอ้เจ้า Cold Start Problem เนี่ย มันไม่ใช่แค่การหาผู้ใช้กลุ่มแรกให้เจอ แต่มันคือการวางรากฐานของเครือข่ายทั้งหมดเลยจริงๆ
ครับผม
กุญแจสำคัญมาก ๆ ก็คือการสร้าง Atomic Network ให้ได้ค่ะ คือเครือข่ายที่เล็ก แต่ว่าแข็งแรงพอ โดยต้องมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหา แล้วก็ดึงดูดกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นหัวใจหลักหรือ hard side ให้ได้ก่อนเลย
ครับ แล้วก็ต้องใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มเล็กๆก่อน niche saturation หรือการใช้เครื่องมือมาดึงดูดคนก่อน แล้วค่อยสร้างเครือข่าย come for the tool stay for the network หรือแม้แต่การสร้างฐานจากระบบเดิมที่มีอยู่แล้ว
อือหือ
แนวทางพวกนี้ก็จะช่วยให้เราผ่านช่วงเริ่มต้นที่มันยากลำบากมากๆไปได้ การเข้าใจพลวัตทั้งหมดนี้ตั้งแต่เริ่มจนถึงการสร้างปราการป้องกันตัวเนี่ย จะช่วยให้สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ
น่าสนใจมากเลยนะคะ ว่าหลักการเหล่านี้ที่ดูเหมือนจะเน้นไปที่โลกของเทคโนโลยีเป็นหลักเลยเนี่ย มันจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการสร้างเครือข่ายในรูปแบบอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ธุรกิจได้มากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดนะครับ
อย่างเช่น การสร้างชุมชน การขับเคลื่อนกิจกรรมทางสังคม หรืออาจจะแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของเราเอง อืม ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน อี พี หน้า